สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกความจริงเกี่ยวกับโลกที่ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบค่ะ คือคุณต้องยอมรับข้อบกพร่องและสิ่งผิดพลาดในชีวิตของตัวเองค่ะ เพราะว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งที่เราต้องเจอในชีวิตอยู่แล้วค่ะ อะไรที่แล้วไปแล้วก็ปล่อยให้มันแล้วไปค่ะ เราควรค้นหาเวลาให้กับตัวเองได้เสมอนะคะ ถ้าคุณต้องการ และสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ก็คือปัจจุบันเท่านั้นค่ะ มันคือความแตกต่างระหว่างคำว่าทำงานหนักและทำงานอย่างชาญฉลาดนะคะ แล้วใครที่กำลังกลัวว่าตัวเองจะผิดพลาดหรือเปล่า หรือว่าทำไปมันจะไม่สมบูรณ์แบบหรือเปล่า อยากจะบอกว่าอยากให้คุณลองทำไปก่อน เพราะว่าความผิดพลาดคือประสบการณ์ที่ดีที่จะสอนเราไปอนาคตเองนะคะ แล้วเราก็มีทริคน้อยๆมาให้ทุกคนดูในวันนี้แหละค่ะ บ๊ายบาย อ้าวกลับมาอีกแล้ว ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าเมื่อกี้บอกลากันไปแล้ว แล้วจะกลับมาอีกทำไม แค่อยากจะมาบอกกับทุกคนว่า อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตในแต่ละวันให้เต็มที่นะคะ เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบค่ะ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง นี่แหละค่ะ รสชาติของชีวิต